สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้าวันนี้ก็มาเจอกันเวลาเดิมนะเจ้าเนาะช่วงนี้ก็ดีน้อยนะเจ้าอากาศกำลังดีนะเจ้าบ่ฮ้อนบ่หนาวนะเจ้าคุณว่าก็โอเคเนาะแต่ตอนกลางวันก็ฮ้อนนะเจ้า <laughs> สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้อากาศร้อนอากาศเย็นอากาศจะยังไงฝนตกพายุเข้าครูนูก็มาทุกวันนะคะ เพราะว่ามันเป็นความหลงใหลของเราแล้วนะคะ และเรารู้ว่ามีใครอีกหลายๆคนนะคะ รอลุ้นกับเราอยู่นะคะ <laughs> เราก็ลุ้นกับตัวเองเช่นกันค่ะว่าวันนี้เอ๊ะครูนูเธอจะออกมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ไม่ต้องไปลุ้นแล้วล่ะค่ะเพราะครูนูออกมาทุกวันอยู่แล้วนะคะเพราะครูนูรักมากๆเลยค่ะ การออกมาช่วยเหลือแบ่งปันนะคะ เพราะว่าเรามีเป้าหมายที่มันใหญ่มากๆเลยนะคะ มันเลยทำให้เราทำแบบไม่หยุดค่ะ ยิ่งทำยิ่งรัก ยิ่งทำยิ่งหลงไหลนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชพี่เล็กขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ขอบคุณมาดามลักกี้เลยค่ะ วันนี้โชคดีมากเลยนะคะ เราเป็นคนโชคดีนะคะ ยังมาเจอกัลยาณมิตรโชคดีอีกนะคะทำให้ความโชคดีของเราทับทวีคูณขึ้นทุกวันนะคะ ขอบคุณโค้ชพี่เล็กหรือว่ามาดามลักกี้มากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นคนแรกเลยนะคะ มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ มาเติมไฟให้กับครูนูขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้ครูนูพาทุกๆคนนะคะ มาเรียนรู้นะคะ 5 ขั้นตอนในการสร้างรายได้ด้วยมือถือของเราค่ะ ซึ่งคนอีกเยอะแยะมากมายเลย มีมือถืออย่างเดียวนะคะ และไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันจะสามารถทำมือถือของฉันสร้างเงินได้ยังไงนะคะ ซึ่งยุคนี้มันง่ายมากๆเลยเนาะมาดามลักกี้เนาะการที่เรามีมือถือก็เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะเปิดโอกาสของเราได้เยอะเลย แต่หลายคนอ่ะมีมือถือแต่ว่ามีแต่เสพเสพอย่างเดียว แล้วก็ไปเสพสิ่งที่ไม่ได้สร้างสรรค์เลย ไม่ได้ประเทืองปัญญาตัวเองเลยนะคะ ฉะนั้น <laughs> แป๊บนึงนะคะเขาเรียกเราหรือว่าเรียกใครเลย <laughs> เดี๋ยวคุณนูขอสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะ มาดามลักกี้เนาะคุณนูต้องสนับสนุนตัวเองออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าการที่เราออกมาไลฟ์การที่เราออกมาส่งต่อความรู้ส่งต่อความดีของเราเนี่ย <laughs> เราต้องสนับสนุนตัวเองออกไปด้วยเนาะอาจจะช้านิดนึงนะคะเครื่องนี้นะคะ ใจเย็นนิดนึงงั้นเราก็พูดกันต่อไปเลยนะคะ วันนี้นะคะอย่างครูนูนะคะ มาดามลักกี้ทุกคนนะคะ รู้ว่าการที่ยุคนี้เรามีมือถือไม่ใช่ว่ามีแค่เอาไว้เสพอย่างเดียวนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถเป็นผู้สร้างได้ด้วยตัวเราเองแค่เราสามารถที่จะใช้มันให้เป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีขอบคุณค่ะ <laughs> ที่เล็กสำหรับหัวใจคุณดูหาตัวเองยังไม่เจอ <laughs> หาตัวเองยังไม่เจอสักทีนะคะ ในโทรศัพท์นี้ก่อนเนาะอาจจะใจเย็นนิดนึงนะคะเขา อยู่กับคุณนูมานานมากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณเขาก่อนเดี๋ยวคุณนูแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะโค้ชพี่เล็กขอบคุณนะคะ ที่ช่วยคุณนูแชร์แบ่งปันออกไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเรามาทำความดีเราออกมาให้เราก็ต้องแบ่งปันออกไปใช่ไหมคะฉะนั้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ทุกคนคุณนูต้อง สนับสนุนตัวเองก่อนนะคะเครื่องนี้มันอาจจะใจเย็นนะคะเหมือนคุณนูนี่แหละ <laughs> โทรศัพท์ก็เหมือนคนนะคะใจเย็นแต่เรารู้ว่าไม่เป็นไรนะคะถ้าเราจะทำบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องใช้ พิจารณาวิเคราะห์ <laughs> โทรศัพท์ของคุณนูเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แชร์ไปได้หนึ่งกลุ่มยังไม่ไปไหนเลยแป๊บนึงนะคะ ขอบคุณทุกพลังใจนะคะ ที่มาชมคุณนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ ขอบคุณที่ช่วยครูนูกดไลค์กดแชร์นะคะ ค่ะงั้นก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่วันนี้ ไม่รู้จะใช้ประโยชน์อะไรยังไงบนมือถือของเรานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วครูนูก็เคยเป็นคนคนนั้นค่ะ เราก็เป็นแค่ผู้เสพอย่างเดียวใช่ไหมคะ และเราไม่รู้ว่าการที่เราอยากจะมีรายได้บนออนไลน์ มันทำยังไงอะไรได้บ้างแบบนี้เนาะ งั้นสิ่งแรกในวันนี้เลยนะคะ คุณต้องรู้เลยว่าการที่เราขึ้นมาบนออนไลน์ เรามีมือถือเครื่องเดียวเนี่ย เราสามารถจะออกมาเป็นผู้ให้ก่อนเลยค่ะ เพราะยุคนี้อะไรอะไรเราก็ต้องให้ออกไปก่อน อย่างเช่นวันนี้ถ้าคุณอยากจะเป็นแม่ค้า เราเห็นแม่ค้าเยอะมากเลย ตอนนี้ใครก็อยากมาเป็นแม่ค้าใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องไปโฟกัสว่ามีคนเป็นแม่ค้าเยอะแล้วงั้นฉันทำคงไม่ทันแล้ว มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ อย่างครูนูอย่างมาดามลักกี้อย่างทุกคนที่มาเห็นครูนูหรือว่าอยู่ในกลุ่มแม่ค้าออนไลน์ มีคนขายก็เยอะใช่ค่ะ และคนซื้อก็เยอะเช่นกันค่ะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าวันนี้เราอยากจะมาขาย เราอยากจะมาสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ สิ่งแรกที่เราควรทำก็คือเราต้องออกมาให้คุณค่าอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไปก่อนนะคะ เพราะตอนนี้คนขายเยอะแม่ค้าเยอะ หรือว่าโค้ชครูก็เยอะใช่ไหมคะ ฉะนั้นความแตกต่างของเราเขาก็จะเห็นจากการให้ของเรานี่แหละค่ะ แต่ละคนอาจจะขายสินค้าเหมือนกัน ขายคอร์สเดียวกัน คอร์สซื้อชื่อคล้ายๆกันอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า เราอะถูกจริตแตกต่างกันออกไป แต่ละคนมีวิธีการสอน แต่ละคนมีวิธีการ train คนแตกต่างกันออกไปค่ะ ฉะนั้นก่อนที่เราจะขายหรือว่าเราอยากจะสร้างรายได้บนออนไลน์ด้วยมือถือของเรา เพราะว่าคนส่วนใหญ่ตอนนี้มีมือถือกันเยอะมาก แต่ว่าอย่างโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ก็ไม่มีเนาะเหมือนคุณนูก็ยังไม่มีโน้ตบุ๊ก <laughs> ฉะนั้นแล้วคุณนูก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะ รู้ว่าแค่คุณมีมือถือ คุณก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้ว แต่ก่อนที่คุณอยากจะสร้างรายได้ให้กับตัวคุณนั้นนะคะ คุณต้องรู้ไว้เลยนะคะว่าคุณต้องออกมาให้คุณค่าอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไปก่อนนะคะ เพราะถ้าวันหนึ่งนะคะ เรารู้ว่าฉันอยากจะขายสินค้าฉันอยากจะมีรายได้ แต่ตอนนี้ฉันยังไม่รู้ที่จะขายอะไรเลยนะคะ สิ่งที่คุณเอาออกมาให้คุณค่านั้นก็อาจจะเป็นการขายแบบไม่ขายได้ค่ะ เพราะว่ายุคนี้เราสามารถเอาความรู้ความสามารถนะคะ หรือว่าสิ่งที่เรามีในตัวเนี่ยออกไปให้กับผู้คนค่ะ ยิ่งเขาเห็นว่าอ๋อสิ่งนี้ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ด้วยเลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ง่ายและก็ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่เขายังไม่รู้เลยนะคะ ฉะนั้นเราควรที่จะออกมาให้ก่อนนะคะ ก่อนที่อยากจะมีรายได้ อย่าเพิ่งแบบอยากให้มีรายได้ทันทีทันใดเลยนะคะ มันก็เป็นไปได้ค่ะ หรือมันอาจจะเป็นไปได้ยาก ไม่ยากหรอกจริงๆแล้วถ้าเรารู้สึกว่ามันยากมันก็จะยากแต่จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาการที่เราออกมาให้ก่อนนั้นมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ เพราะว่า หลายๆคนอ่ะไม่กล้าออกมาให้เพราะว่าอยากจะ ได้เงินเลยอยากจะขายอย่างเดียวเลยแบบนี้นะคะจริงๆแล้วมันก็ทำได้ค่ะแต่ถ้าคุณออกมาให้อ่ะคุณจะมีความรู้สึกว่ามันมีความสุขมันทำไปโดยที่เราไม่ใช่ว่าไม่หวังเรามีความหวังไงคือมันเป็นไปแล้วมันได้อยู่แล้วอ่ะแต่ว่าเราปล่อยวางอะไรแบบนี้นะคะคือเราต้องให้คุณค่าออกไปก่อนถ้าเราอยากจะให้จริงๆเรารู้ว่ามันจะมีผลลัพธ์เป็นรูปแบบของเงินมาอยู่แล้วนะคะเราก็เลยจะไม่คิดเยอะเพราะว่าเรารู้ว่ามันได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะฉะนั้นให้คุณค่าออกไปก่อนนะคะทุกคนอย่าเพิ่งรีบขายอะไรเลยนะคะถ้าอยากจะเป็นผู้สร้างอยากจะมาเป็นผู้ขายเราต้องออกมาให้ก่อนถึงจะกลายเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมได้นะคะและสิ่งที่สองเลยนะคะถ้าคุณต้องการสร้างรายได้บนออนไลน์นะคะคือวันนี้การที่เราขึ้นมาทำออนไลน์เนี่ยอย่างครูนูอย่างมาดามลักกี้และทุกคนที่เข้ามาชมครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ เรารู้ว่าถ้าเราต้องการทำอะไรสักอย่างหนึ่งคะบนโลกออนไลน์ก็ตามหรือว่า ออฟไลน์ก็ตามเราต้องมีการตั้งเป้าหมายค่ะถ้าวันนี้เราขึ้นมาทำออนไลน์แล้วเราไม่ตั้งเป้าว่าฉันอยากทำเพื่ออะไรนะคะเราก็จะไม่รู้ค่ะว่าเอ๊ะฉันจะทำไปทำไมฉันจะทำไปเพื่ออะไรนะคะและการที่อย่างครูนูอย่างมาดามลักกี้เราตั้งเป้าหมายว่าฉันต้องการแบบ มีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะมีรายได้อยากจะมีแบบอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เป็นสิ่งด้านดีและเป็นผู้ทรงอิทธิพลในด้านดีแบบเนี้ยเราเลยรู้ว่าอ๋อเป้าหมายของเราอ่ะ มันก็ไม่ได้อะไรนักหนาเหมือนกับว่าถ้าเราอยู่ในโลกออฟไลน์เราไม่รู้เลยว่าเราจะตั้งเป้าว่ายังไงเพราะการที่เราอยู่ในโลกออฟไลน์มันนานมากอ่ะ <laughs> แล้วเหมือนกับว่าบางครั้งเป้าหมายเราอาจจะไม่สำเร็จเพราะเราไม่มีคนชี้นำทางใช่ไหมคะการตั้งเป้าหมายในโลกออฟไลน์อาจจะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็แบบอุ๊ยเสียใจหรือว่าผิดหวังอะไรแบบนี้แต่การที่คุณตั้งเป้าบนโลกออนไลน์และคุณรู้สึกว่าเป้าหมายคุณชัดเจนขึ้นในทุกวันคุณจะรู้สึกมีพลังค่ะ คุณจะรู้สึกว่าอ๋อมีหน้าละคนที่เขาทำออนไลน์และเขาสำเร็จนั้นเขารู้เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนเวลาที่เขาลงมือทำอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่เขาทำนะเขามองภาพเป้าหมายของเขามันชัดเจนขึ้นในทุกๆวันนะคะถ้าคุณมาทำออนไลน์อยากจะสร้างรายได้คุณต้องตั้งเป้าก่อนว่าทำไมคุณถึงอยากขึ้นมาทำออนไลน์นะคะสวัสดีค่ะมาดามแหม่มขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะรักและขอบคุณทุกพลังใจมากเลยค่ะ เนาะอย่างมาดามแมมอย่างมาดามลักกี้นะคะทุกคนตั้งเป้าไว้แล้วว่าการที่ฉันขึ้นมาทำออนไลน์ฉันจะต้องแบบมีชีวิตมีอนาคตที่มั่นคงยั่งยืนนะคะเพราะว่าอย่างเช่นบางคนอ่ะทำงานประจำหรือว่าข้าราชการเนาะหรือ <coughs> แป๊บนึงนะขอโทษนะคะ <laughs> หลายคนมีความรู้สึกว่าฉันต้องรอแบบให้เกษียณก่อนฉันถึงจะสามารถมีอิสระในการใช้ชีวิตฉันถึงจะสามารถมีอิสระที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่การที่เราตั้งเป้าหมายบนโลกออนไลน์นั้นเราไม่ต้องรอให้เราปลดเกษียณหรือว่ารอให้เราแบบ ถึงเวลาที่แบบว่าหมดอายุการทำงานเหมือนคุณนูไปเป็นแรงงานไทยอ่ะ ในต่างแดนอ่ะคุณนูต้องมีความรู้สึกว่าฉันอ่ะตั้งเป้าไว้ว่าถ้าวันนี้อ่ะฉันแบบไม่ได้ จ้างงานต่อฉันจะไม่รู้เป้าหมายชีวิตเลยอะไรแบบนี้นะคะและมันทำให้รู้สึกว่าตลอดทั้งชีวิตของเรามาเราไม่เคยแบบ ทำอะไรที่มันมีคุณค่าเลยนะคะเพราะเรารู้ว่าการที่หลายๆคนในวันนี้ไปไม่ถึงเป้าหมายไปไม่ถึงฝั่งฝันในโลกออนไลน์เพราะว่าไม่เคยมองภาพเป้าหมายของตัวเองไม่เคยตั้งเป้าให้กับตัวเองว่าทำเพราะอะไรนะคะการที่คุณจะขึ้นมาทำออนไลน์คุณทำเพื่ออะไรนะคะอย่างเราทุกคนนี้แบบอยากต้องการสำเร็จอะแต่เราไม่ได้ต้องการสำเร็จเพื่อตัวของเราเองแต่เรารู้ว่าทุกการสำเร็จของเราใครที่จะได้รับผลประโยชน์บ้างมีพ่อมีแม่มีครอบครัวของเราและก็ยังมีคนอีกเยอะแยะเลยที่เขากำลังแบบ เดินทางมาแล้วรู้สึกโอ๊ยฉันก็ยังไม่รู้จะไปต่อยังไงหรือว่าบางคนที่ยังไม่ได้เริ่มต้นเลยนะคะพอเขามาเห็นเราเขาอาจจะมีพลังใจมากยิ่งขึ้นนะคะฉะนั้นแล้วคุณต้องรู้เลยก่อนจะสร้างรายได้บนออนไลน์คุณต้องตั้งเป้าก่อนว่าคุณขึ้นมาทำออนไลน์เพื่ออะไรนะคะแล้วก็ขั้นตอนที่3เลยนะคะในวันนี้นะคะเราต้องรู้เลยว่าถ้าเราอยากจะสร้างรายได้บนออนไลน์ด้วยมือถือ เราต้องทำเฟซของเรานี่แหละ ให้น่าเชื่อถือนะคะ <laughs> หลายคนนะคะเมื่อก่อนครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบใช้เฟซของครูนูเนี่ยแบบรูปโปรไฟล์เป็นแมวเป็นหมา <laughs> สวัสดีค่ะครูวิสา ทำทันทีใช่ค่ะ มาดามแหม่มเนาะเราต้องทำทันทีเลยค่ะเพราะว่าการทำทันทีนี่อย่างน้อยเราก็แบบเดินมาก่อนใครอ่ะแล้วเราก็เจออุปสรรคแล้วก็เจอวิธีแก้ปัญหาก่อนใครเราเลยสามารถนำมาส่งต่อได้เนาะมาดามแหม่มสวัสดีนะคะครูวิสาขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ขั้นตอนที่3เราต้องทำเฟซของเราให้น่าเชื่อถือวันนี้มีคนเยอะแยะมากมายอย่างครูนูเองนะคะมีใครมาแบบขอแอดขอเพื่อนเป็นเพื่อนเนาะแล้วเราเข้าไปดูอ่ะเขาไม่มีการเคลื่อนไหวหรือว่าเขาไม่แบบเป็นรูปของคนเขาอ่ะของตัวเขาเองเลยเราก็ยังไม่กล้าที่จะรับใช่ไหมคะตอนนี้หายากมากแล้วว่าคนที่จะยังมีรูปเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตัวของเราเนาะตอนนี้ก็คนที่เพราะว่าตอนนี้ใครหลายๆคนแบบเยอะมากที่จะต้องการขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เขาก็จะรู้แล้วว่าการทำเฟซให้น่าเชื่อถือก็คือการที่เราต้องเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะคะทำหน้าปกให้ดูดีหน่อยแล้วก็ต้องมีการโพสต์อะไรแบบนี้นะคะถ้าใครที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยเราก็ไม่กล้าที่จะรับเพื่อนเนาะถึงบางคนนะคะมีรูปโปรไฟล์เป็นรูปคนแต่เวลาที่มาสมัครเป็นเพื่อนเราอ่ะเป็นเพื่อน <laughs> เป็นเพื่อนเราอ่ะแล้วทีนี้เราเข้าไปดูโปรไฟล์เขาอ่ะเขาไม่มีการเคลื่อนไหวเลยเราก็ยังไม่กล้าที่จะรับเนาะไม่รู้ว่าเขามีตัวตนจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นแล้ววันนี้คุณต้องเปลี่ยนเฟซของคุณนะคะเป็นแบบให้รู้คนรู้จักว่าคนคนนี้แหละเป็นคุณคนนี้เป็นมาดามแมมคนนี้เป็นครูพิสาคนนี้เป็นมาดามลักกี้นี่แหละครูนูนะคะหน้าตาแบบนี้นะคะเราต้องทำเฟซของเราให้ดูดีดูสวยนะคะแล้วก็มีการทำแบบจัดระเบียบเฟซของเราให้ดูดีที่สุดนะคะ <laughs> เพราะว่ามันก็จะเป็นเหมือนร้านค้าของเราเนาะถ้าเราต้องการใช้ เฟซของเราในการสร้างรายได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราสามารถสร้างธุรกิจของเราโดยการเปิดเพจนั่นเองค่ะเพจกับเฟซนะคะเราต้องมีเฟซก่อนเนาะถึงจะเปิดเพจได้นะคะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะถ้าคุณต้องการสร้างรายได้บนออนไลน์จากมือถือของคุณคุณต้องมีทั้ง Facebook ส่วนตัวแล้วก็มีเพจและทำ Facebook ของคุณรูปโปรไฟล์รูปหน้าปกของคุณให้ดูน่าเชื่อถือนะคะเอาให้สวยที่สุดสวยกว่าตัวจริงยิ่งดีค่ะ <laughs> เพราะยุคนี้เขาแค่เห็นแบบรูปโปรไฟล์เขาก็ต้องเข้ามาดูแต่ถ้ารูปโปรไฟล์เราไม่น่าสนใจก็ไม่มีใครอยากจะดูใช่ไหมคะใครที่ยังมีรูปโปรไฟล์ <laughs> เป็นหมาเป็นแมวเป็นรูปดอกไม้เป็นรูปวิวอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็เปลี่ยนแปลงเอารูปเราไปถ่ายร่วมด้วยก็จะดีที่สุดเลยนะคะแล้วก็ขั้นตอนที่4เลยนะคะวันนี้นะคะเราต้องรู้ว่าการที่เราต้องการทำรายได้บนออนไลน์นะคะเพื่อนน่ะสำคัญที่สุดนะคะเพื่อนใน Facebook ของเรานี่แหละเพื่อนคือโอกาสของเราค่ะถ้าวันนี้คุณมีเฟซแล้วมีเฟซที่ดูน่าเชื่อถือแล้วหน้าตาก็เป็นครูนูนี่แหละแต่ว่าครูนูอ่ะมีเพื่อนอยู่แค่50คน มีเพื่อนแค่100กว่าคน <laughs> อันนี้ก็ดูแบบไม่น่าเชื่อถือแล้วนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าไม่ไปคบใครเลยนะคะจริงๆแล้วโอกาสในการสร้างรายได้อะมาจากคนอื่นค่ะมาจากเพื่อนของเรานะคะ ฉะนั้นคุณจะต้องแอดเพื่อนให้เยอะที่สุดให้ถึง 5,000 คนเลยก็ว่าได้นะคะตอนนี้ครูนูก็ยังไม่ถึง <laughs> แต่ก็ต้องแอดทุกๆวันนะคะเพราะว่าเราก่อนที่จะแอดใครก่อนที่จะรับใครเราต้องเข้าไปดูโปรไฟล์เขาก่อนเห็นไหมเรายังต้องดูโปรไฟล์เขาเลยอ่ะก็เหมือนกันนั่นแหละคนอื่นเขาก็ต้องดูโปรไฟล์ก่อนที่จะรับเป็นเพื่อนว่าคนนี้มีการเคลื่อนไหวหรือเปล่านะคะไม่ใช่เฟซเมื่อปีก่อนนู้นแล้วนะคะมาแอดเป็นเพื่อนเราแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวเลยอะไรแบบนี้เราก็เอ๊ะจะใช่หรือเปล่านอกจากจะได้โอกาสอะไรจากคนนี้หรือเปล่า <laughs> แบบนี้นะคะฉะนั้นควรแอดเพื่อนให้ได้เยอะที่สุดนะคะก่อนที่จะแอดเราก็ดูก่อนว่าคนนี้อ่ะเป็นใครนะคะดูน่าเชื่อถือหรือเปล่าอะไรแบบนี้นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะเพราะว่าการที่เราจะสร้างรายได้บนออนไลน์นะคะเราต้องมีเพื่อนให้เยอะที่สุดเพราะเราไม่รู้หรอกว่าอีกต่อไปในวันข้างหน้าเพื่อนคนนั้นน่ะเขาจะกลายมาเป็นลูกค้าของเราหรือเปล่านะคะมาเป็นลูกค้าประจำของเรามาเป็นลูกศิษย์ของเรานะคะมาเป็นแบบคนทำธุรกิจร่วมกันอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นต้องแอดเพื่อนให้ได้เยอะนะคะทุกคนอย่าทิ้งเฟซของคุณมีแค่เพื่อน200คน300คนนะคะเอาให้ถึง 5,000 คนได้ยิ่งดีค่ะพอเต็มแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะถ้ามีคนแอดมาเราก็ให้ติดตามนะคะหรือถ้าพอเต็ม 5,000 แล้วดูรู้สึกว่าคนไหนไม่มีการเคลื่อนไหวเราก็สามารถที่จะลบทิ้งได้ค่ะเพราะว่าบางคนนะคะแบบแอดมาเฉยๆแล้วก็ไม่มีการทำอะไรเลยนะคะนั่นก็หมายความว่าเขาไม่ใช่คนที่จะมาเป็นลูกค้าของเราในอนาคตหรือว่ามาเป็นลูกศิษย์ของเราในอนาคตแล้วก็โอกาสจากเขามันก็มีน้อยมากเพราะว่าเขาไม่มีการเคลื่อนไหวเขาอาจจะมีเป็นหลายๆเฟซมากเลยนะคะฉะนั้นก่อนจะรับเพื่อนให้เยอะที่สุดเราก็ต้องเข้าไปดูโปรไฟล์เขานะคะว่าเขาน่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะแล้วก็เราจะสามารถได้โอกาสจากเขา อะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะแลกเปลี่ยนแบบช่องทางการทำเงินช่องทางการศึกษาความรู้อะไรแบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะมาดามแมงเนาะคนเยอะมากนะคะเพราะว่าหลายคนอ่ะแอดมา เราไม่รู้ว่าเขาอ่ะทำอะไรแล้วก็บางคนก็เงียบกริบเลย <laughs> ต้องคอยลบอยู่ตลอดใช่ค่ะฉะนั้นขั้นตอนที่5เลยนะคะวันนี้เราต้องทำเฟซของเราให้คลึกคลื้นนะคะให้เป็นเหมือนตลาดนัดเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าการที่เราอยากสร้างรายได้บนออนไลน์เนาะถ้าวันหนึ่งเราไม่เคยโพสต์อะไรเลยนะคะก็เวลาเขามาดูเราเขาก็รู้เอ้าแล้วครูนูทำอะไรครูนูขายอะไรครูนูแบบ อยู่ วันๆทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะถ้าเราไม่มีการโพสต์เลยนะคะเขาก็จะเห็นเราเงียบนะคะฉะนั้นการที่เราต้องการสร้างรายได้บนออนไลน์เราต้องโพสต์บ่อยๆออกมาไลฟ์ออกมาทำคลิปออกมา แสดงโพสต์ที่ดูน่าเชื่อถืออะไรแบบนี้นะคะแบบ คือต้องทำให้คนเห็นเราบ่อยที่สุดอะถ้าไม่มีคนเห็นเราไม่เคยทำอะไรเลยนะคะนานๆทีโพสต์อะไรแบบนี้เขาก็ดูแบบแล้วว่าอ๋อคุณนูคงไม่ได้ทำจริงจังคุณนูก็คงทำเล่นๆอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นถ้าเราอยากสร้างรายได้เราก็ต้องทำเฟซของเราให้คลึกคลื้นให้แบบอย่างน้อยก็โพสต์ 3-5 ครั้งในแต่ละวันใช่ไหมคะเวลาที่คนเข้ามาดูเขาจะได้รู้ว่าเราทำอะไรบ้างขายอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะขายความรู้ขายกาแฟแบบนี้นะคะเหมือนมาดามแหม่มเนาะขายเป็นเจ้าของร้านเป็นเจ้าของกิจการทำอะไรอยู่อะไรแบบนี้นะคะเหมือนครูพิสาอะไรแบบนี้เนาะเราต้องคอยโพสต์ตลอดว่าเราทำอะไรบ้างนะคะในแต่ละวันนะคะชีวิตประจำวันของเราแบบนี้เวลาที่เราไม่โพสต์เลยก็เหมือนกับเฟซของเรามันก็เงียบเลยนะคะ <laughs> ไม่มีใครคิดว่าคุณมีตัวตนอยู่แน่นอนค่ะเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเราอยากสร้างรายได้เราก็ต้องสร้างการเชื่อมต่อสร้างการมี connection เนาะกับเพื่อนกับผู้คนด้วยนะคะไม่รู้หรอกว่าบางคนเขาไม่ได้ add มาเป็นเพื่อนเราอ่ะเขาส่องเราเวลาที่เขามาชมคลิปมาชมโพสต์ของเรามาชมไลฟ์ของเราอ่ะเขาแค่ส่องดูว่าอุ้ย ครูนูทำอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าเหมือนไม่โพสต์อะไรเลยในแต่ละวันอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าเราก็ให้คุณค่าดูการแบบ แชร์ครูแชร์โค้ชแชร์คนสำเร็จให้เขาได้รู้นะคะเพราะว่าโพสต์หรือว่าคลิปต่างๆหรือว่าไลฟ์ของคนสำเร็จเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะมันจะทำให้ใครหลายๆคนที่ต้องการปลดล็อกให้มีชีวิตดีขึ้นถ้าเขามาฟังแล้วเขามีชีวิตดีขึ้นอ่ะเราก็แบบเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกันค่ะฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้คุณนูเชื่อนะคะว่าใครหลายๆคนนะที่ยังไม่กล้าที่ยังไม่รู้ว่าการที่จะทำออนไลน์จะสร้างเงินจากมือถือฉันจะต้องทำยังไงฉันจะต้องเริ่มต้นยังไงบ้างนะคะสิ่งแรกเลยคุณจะต้องให้คุณค่าออกไปก่อนค่ะในวันนี้ถ้าคุณอยากจะมาเป็น ผู้สร้าง มาเป็นผู้ขาย มาเป็นแม่ค้าอยู่บนออนไลน์นะคะ คนทำกันเยอะมากค่ะ คนซื้อคนขายก็เยอะนะคะ แต่เราจะทำยังไงอ่ะเพื่อที่เราจะแตกต่างนะคะ ก็คือคุณต้องออกมาให้คุณค่าอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไปก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าวันนี้อยากจะขายสินค้าได้ ฉันออกมาขายอย่างเดียวเลย ฉันไม่ให้อะไรกับใครหรอก ฉันจะเอาอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็เราเองก็ยังไม่อยากซื้อเนาะ ถ้าใครที่แบบออกมาเป็นแม่ค้าเลยนะคะ แต่ยุคนี้ เราก็เห็นว่าคนเยอะมากออกมาให้มากกว่าที่จะออกมาขายก่อนนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเริ่มต้นนะคะ อยากจะสร้างรายได้บนออนไลน์ คุณก็ต้องออกมาให้คุณค่าออกไปก่อน คุณรู้ตัวว่าอุ๊ยฉันมีของดีอะไร ฉันเก่งเรื่องไหน ก็นำสิ่งนั้นมาแบ่งปันได้ค่ะ หรือบางคนไม่กล้าออกมาให้ไม่กล้าออกมาไลฟ์ก็แชร์สิ่งดีๆออกไป แค่นี้ก็ถือว่าเราให้คุณค่าออกไปแล้วค่ะ แล้วสิ่งที่สองนะคะก็คือคุณจะต้องตั้งเป้าหมายในการทำออนไลน์นะคะ ว่าวันนี้ฉันอยากจะมาเป็น คนทำออนไลน์นะ เอ๊ะ แต่ฉันขึ้นมาทำเพื่ออะไรวะ แบบเพื่อ ต้องการอะไรแบบนี้ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องการทำออนไลน์เพื่ออะไร เราก็จะไม่มีพลังและจะไม่มีแรงที่จะทำมันต่อไปค่ะ แต่ถ้าคุณรู้ว่าการตั้งเป้าของคุณบนออนไลน์ คือคุณต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณต้องการมีรายได้ คุณต้องการเป็นแบบ ต้นแบบความสำเร็จให้กับผู้คนมากมาย คุณจะมีพลังและคุณจะรู้ว่าทุกความสำเร็จของคุณมีพ่อมีแม่มีครอบครัวและก็มีใครเยอะแยะที่จะได้ผลประโยชน์จากคุณคุณจะรู้สึกว่าอ๋องั้นน่ะสิ่งนี้แหละมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ผลักดันให้ฉันสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ได้อย่างแน่นอนนะคะ คุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่ทำแบบไม่มีคำว่าอยากหยุดทำแบบอยากให้อยากให้เพราะคุณรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่โคตรยอดเยี่ยมที่จะสามารถทำให้คุณสร้าง ประวัติศาสตร์หรือว่าเขาเรียกอะไรตำนาน <laughs> ให้กับครอบครัวของคุณนะคะเหมือนคุณนูนี่แหละคุณนูจะเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวคุณนูและก็ครอบครัวของคุณนูเนาะแล้วก็สิ่งที่3เลยนะคะ วันนี้ เราจะต้องทำเฟซของเราให้น่าเชื่อถือที่สุดนะคะ การที่ทำเฟซน่าเชื่อถือก็คือนะคะ สวัสดีค่ะ ครูพิทิพย์ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ครูพิทิพย์เข้ามานานหรือยังครูนูไม่เห็น <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ นานแล้วเนาะการที่เรารู้ว่าขั้นตอนที่จะพาเราไปสู่การสร้างรายได้นั้นนะคะ เราควรที่จะทำเฟซของเราให้น่าเชื่อถือมากที่สุด วันนี้ใครที่ยังเฟซเป็นหน้าไม่ใช่หน้าตัวเองอะยังเป็นหน้ารูปหมารูปแมวรูปต้นไม้ดอกไม้เปลี่ยนซะนะคะ <laughs> เพราะว่าเวลาที่คุณแอดมาเป็นเพื่อนเพื่อนของคุณนูคุณนูก็ยังไม่กล้ารับเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าคุณเห็น คนที่เขาแอดมาหาคุณเป็นรูปอื่นที่ไม่ใช่เขาเราก็ต้องเข้าไปส่องมันดูไม่น่าเชื่อถือเราก็เลยไม่อยากที่จะรับเลยเนาะฉะนั้นปรับปรุงนะคะเฟซของคุณนะคะ สร้างเพจนะคะของคุณให้เป็นธุรกิจออนไลน์นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ครูพิทิพย์ขอบคุณที่ช่วยครูนูแชร์ค่ะ ถ้าเรารู้ว่าการที่เราอยากจะมีธุรกิจบนออนไลน์เฟซของเราเพจของเราต้องดูสวยต้องดูดีต้องดูน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็ขั้นตอนที่4เลยนะคะ เราจะต้องรู้ว่า ควรที่จะเพิ่มเพื่อนในทุกๆวันนะคะใครที่ยังเพื่อนไม่ถึง 5,000 คนเราต้องคอยเพิ่มเพื่อนเพราะว่าเพื่อนคือโอกาสค่ะเราไม่รู้หรอกว่าใครที่จะกลายมาเป็นลูกศิษย์ของเราในวันข้างหน้าใครจะกลายมาเป็นลูกค้าประจำของเราในวันข้างหน้านะคะเพราะว่าการที่เราอยากจะสร้างธุรกิจเราจะต้องคบคนคบเพื่อนคบกัลยาณมิตรแต่ก่อนที่จะรับใครเราก็ต้องดูก่อนว่าคนคนนั้นมีเฟซที่น่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะไม่ใช่ว่า แอดมาแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวเลยเนาะ <laughs> บางคนมีคุณนูเชื่อว่าทุกคนก็เจอเนาะเหมือนมาดามแหม่มบอกต้องคอยลบทุกวันเพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วมีเฟซหลายเฟซ แอดมาแล้วก็ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยนะคะฉะนั้นก่อนเราจะรับใครเราก็ดูก่อนว่าคนนั้นน่ะ มีความน่าเชื่อถือหรือเปล่ามีการเคลื่อนไหวหรือเปล่าแบบนี้เนาะเวลาที่เรารับแล้วไปไปมามันเต็มซะก่อนคนที่เราจะได้โอกาสจากเขาอ่ะเราก็เข้าไม่ถึงเขาอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นควรที่จะแอดเพื่อนในทุกวันให้ครบ 5,000 คนแล้วก็ต้องแอดคนที่น่าเชื่อถือนะคะคนที่เขาจะนำโอกาสมาให้กับเรานะคะเขาจะกลายมาเป็น คู่ค้าคู่ธุรกิจของเราได้นะคะแล้วก็สิ่งที่ไหนแล้วสิ่งที่5 <laughs> วันนี้นะคะการที่ใครหลายๆคนรู้ว่า แบบเราอยากทำรายได้อะจากบน Facebook อะจากบนเพจอะจากมือถือของเราเราต้องทำเฟซทำเพจของเราให้เป็นเหมือนคลึกคลื้นตลาดอะไรแบบนี้นะคะเหมือนกับว่าเราต้องคอยโพสต์คอยเปิดร้านนะคะไม่ใช่ว่าถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์อ่ะคุณไม่เคยขายอะไรเลยคุณไม่เคยโพสต์เปิดร้านเลยอ่ะไม่เคยแบบออกมาไลฟ์ไม่เคยออกมาทำคลิปไม่เคยออกมาโพสต์ไอสิ่งที่มันสร้างสรรค์เลยอะไรแบบนี้นะคะไม่เคยแชร์อะไรลงไปเลยนะคะถ้าเราไม่ออกมาไลฟ์เราไม่ออกมาแบบแบ่งปันเราก็สามารถแบ่งปันคลิปไลฟ์คนสำเร็จออกไปได้ค่ะซึ่งมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะนั่นแหละ5วิธีนี้นะคะ5ขั้นตอนนี้ครูนูเชื่อว่าถ้าใครที่ต้องการเริ่มสร้างรายได้บนมือถือคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่สามารถใช้5สิ่งนี้5ขั้นตอนนี้นำไปใช้แล้วสร้างรายได้ได้กับตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่มาส่งให้ครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเริ่มสร้างออนไลน์สร้างเงินจากออนไลน์นะคะด้วยมือถือนี่แหละเนาะคุณสามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามพูดคุยปรึกษากับครูนูได้นะคะครูนูก็มีคอร์สออนไลน์สร้างอาชีพนะคะจากสิ่งที่รักบนออนไลน์นะคะเพราะคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถทำสิ่งนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะรักสิ่งไหนชอบสิ่งไหนสามารถนำมันออกมาทำเป็นรายได้ได้เลยค่ะยุคออนไลน์อะไรก็ง่ายไปหมดเลยนะคะนะคะ <laughs> นะคะ ฉะนั้นเลยนะคะครูนูเชื่อว่าทุกคนต้องการสร้างรายได้กันอยู่แล้วค่ะเริ่มต้นวันนี้เลยเริ่มทันทีเลยนะคะแค่คุณได้เริ่มคุณก็โคตรสุดยอดแล้วค่ะขอบคุณทุกพลังใจที่กดไลค์กดแชร์กับครูนูนะคะขอบคุณมากค่ะมาดามแมม ใครที่แบบมีความรู้สึกว่าทำไมฉันไม่กล้าเริ่มสักทีนะคะ คุณไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ถ้าคุณอยากจะออกมาให้อ่ะ คุณอยากจะมาเป็นผู้สร้าง คุณจะไม่มีความรู้สึกกลัว คุณจะไม่มีความรู้สึกอายเลยค่ะ เหมือนครูนูไม่เคยอายไม่เคยกลัวตั้งแต่วันแรกที่รู้ เพราะครูนูเชื่อว่าเราอ่ะคิดยังไงจิตตั้งต้นของเราเป็นแบบไหน วันหนึ่งนะคะ จิตของเราจะพาเราไปสู่สิ่งนั้นอย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นแล้วทุกคนในวันนี้นะคะ คุณเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และจะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมากมาย ขอบคุณครูพิทิพย์เช่นกันนะคะ ที่มารับความรู้ดีๆจากครูนูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกพลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนู ขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูนะคะ แล้วก็มาเจอกับครูนูได้ในทุกๆวันที่ช่องนี้ช่องเดียวนะคะ นางเอกก็คือครูนูนี่แหละดีเนาะ เรานี่ก็เป็นนางเอกได้นะคะ เห็นไหมตอนเนี้ยไม่ต้องไปให้ใครมากำกับชีวิตเราแล้วนะคะ เรากำกับชีวิตของเราเองเป็นนางเอกด้วยตัวของเราเอง <laughs> คุณหนูชื่นชอบก็ตรงนี้แหละค่ะ ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ ทุกคนสำเร็จยิ่งใหญ่เติบโตบนออนไลน์ได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ รักมาดามแมม รักครูพิทิพย์มากๆเลยนะคะ รักครูพิสานะคะ รักโค้ชพี่เล็ก แล้วก็ทุกคนที่มาชมย้อนหลังด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เราจะมีการบิณฑบาต